จะมาพูดถึงประสบการณ์การเปลี่ยนสีผม สิบ กว่าสีในระยะเวลา สอง เดือน จนต้องตัดสกินเฮด
น้องจะไม่กลับมาแล้ว
โอ้ยนี่คือแบบว่า สั้นมากอ่ะ มันเป็นเรื่องที่โฟมได้รับคำถามมาบ่อยเกี่ยวกับการย้อมผมอะไรพวกเนี้ย
ทำไมถึงต้องเปลี่ยนสีบ่อยขนาดนั้นผมของโฟมเนี่ยมันไหวจริงๆใช่ไหมการเดินทางของน้องเส้นผมมันเป็นยังไงบ้าง
แชร์ประสบการณ์จากสิ่งที่โฟมได้เจอมาด้วยตัวเองนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้เนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับเอาล่ะครับในวันนี้เนี่ยโฟมจะมาพูดถึงประสบการณ์เปลี่ยนสีผมของโฟมสิบกว่าสีในระยะเวลา สอง เดือนเท่านั้นทำไมเราจะต้องย้อมผมเยอะขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่โฟมได้เปลี่ยนสีผมบ่อยๆ วันที่โฟมไปกัดเนี่ยเป็นเหมือนวันธรรมดาที่เราแค่อยากเปลี่ยนลุคเราอยากจะกลับมากัดสีผมอีกครั้งหนึ่งวงการที่กัดสีผมอะมันเข้าแล้วยังไงมันก็ต้องออกไม่ได้อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องกลับมาอีกสักวันหนึ่งนึกออกว่าซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมดำมาประมาณแบบหลายเดือนมากๆแล้วนะครับเหมือนเช่นตอนนี้ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วคันอะมันถึงเวลาที่เราจะต้องกัดสีอีกรอบหนึ่งวันที่โฟมไปกัดเนี่ยโฟมก็เลยบอกพี่โตโต้เลยว่าเออเอากัดสองรอบขาวๆเลยแล้วรอบนี้เนี่ยอยากจะลองทำสีผมทั้งสีที่อยากจะทำแล้วก็สีที่ยังไม่เคยคิดจะทำมาก่อนอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงกับผมเรากับหน้าเรา โฟมก็เลยได้มีโอกาสไปซื้อเอ่อของยี่ห้อ go hair ที่โฟมเคยทำการรีวิวไว้ในทุกๆสีเลย มันก็จะเป็นสี แวกซ์ ซึ่งเราก็รู้มาว่าไอ้เจ้าพวกสี แวกซ์ เนี่ยมันจะไม่ได้ทำร้ายผม ไม่ทำให้ผมเสียไปมากกว่าเดิมขนาดนั้น ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าการกัดผมสองรอบให้เป็นสีขาวของโฟมเนี่ยมันก็เป็นการทำลายเส้นผมที่หนักมากๆแล้วพอสมควรนะครับผม ซึ่งการที่เราคิดว่าการใช้สี แวกซ์ เนี่ยมันจะทำให้ผมเราขาดน้อยลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างหลอกตัวเองอยู่นิดนึง <laughs> เอาจริงๆนะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็แค่รู้สึกว่าไอ้สีแวกซ์เนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวผสมสีที่เป็น developer ที่จะมีสารเคมีเยอะๆอะไรแบบเนี้ยเท่ากับพวกสีย้อมที่มันมาแบบเป็นสองหลอดอะนึกออกปะเราก็เลยรู้สึกไปเองว่าไอ้เจ้าสีแวกซ์เนี่ยมันก็ จะไม่น่าทำร้ายเส้นผมมากไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราก็เลยจัดไปเลยครับสีแวกซ์หกสีด้วยกัน ไม่ชอบคนดำ <laughs> อยากจะทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเปลี่ยนสีให้ทันก่อนที่โคนโคนตรงเนี้ยผมใหม่เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นโคนดำๆเพราะว่าสีแว็กซ์เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ติดกับผมเรานานขนาดนั้นเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมโฟมเนี่ยเป็นผมที่แบบล้างมาค่อนข้างขาวเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ล้างขนาดนั้นน่ะสีมันก็จะแบบไม่ได้สดเท่าที่ทุกคนเห็น <laughs> อยู่ณขนาดนี้ บอกว่าตรงนี้นะครับทุกคน การที่เรากัดผมสองรอบมาขนาดนั้นแล้วอะมันมีจุดหนึ่งที่โฟมอะรู้สึกว่าจับผมไปอะแล้วมันมีเหมือนแบบเส้นผมที่กุดอะเส้นผมที่กุดประมาณเนี้ยมันโดนฟอกจนกัดจนขาดจนกลายเป็นเหมือนแบบกระจุกหนึ่งอะที่ขาดไปแล้วอะการสระผมทุกครั้งและการย้อมผมทุกครั้งมันมีเหมือนแบบเศษผมที่ขาดออกมาเราจะไม่รู้สึกมากหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเหมือนแบบผมมันพันกันแล้วเราแบบซึกกึกกึกอย่างเงี้ยแบบกระชากออกมามันมีผมที่แบบเป็นผมกัดที่ขาดติดมือออกมาเลยนะครับระหว่างทางสองเดือนนั้นน่ะโฟมเองเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ผมขาดอยู่เรื่อยๆในทุกวันทุกวันที่เราสระผมแล้วก็ลงสีผม เอาจริงๆถ้าพูดถึงว่ากลัวไหมก็ ต้องบอกตามตรงว่าไม่กลัวคือไม่สนใจไม่ไม่อะไรเลยเพราะว่า anyway โฟมเองเนี่ยเป็นคนที่ต้องตัดทุกเดือนอยู่แล้วถ้ากัดผมทีนึงแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันพังไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับทุกอย่างมันแบบ มันมันต้องรับได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะ เปลี่ยนสีผมให้ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้แล้วเราก็เหมือนแบบจะเซตไว้ว่าแบบเออถ้ามัน worst case จริงๆเนี่ยเราอยากจะลองตัดสกินเฮดดูโฟมอ่ะอยากจะย้อมผมหกสีเนี้ย ให้ทันก่อนปีใหม่แล้วปีใหม่เนี่ยโฟมก็จะกลับมาในลุคใหม่ที่เป็นแบบสกินเฮดก็ถ้าให้พูดถึงเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่โฟมเองโดยส่วนตัวแล้วโฟมชอบมากถ้าเกิดว่าใครที่ enjoy กับการเปลี่ยนสีผมแบบโฟมเนี่ยแล้วเวลาเรากัดผมมาขาวๆแบบนี้ เราย้อมสีอะไรทุกสีติดได้ดั่งใจหมดเลย เวลาที่ผมเราเสียมากๆอย่างเงี้ยโฟมก็จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เซตแล้วเป็นแบบเปียกเท่านั้น wet ตลอดห้ามใช้ matte เด็ดขาดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่โฟมใช้กับผมสีดำอันเนี้ยก็มันมีความแบบไม่ได้ wet ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ matte ขนาดนั้นซึ่งผลิตภัณฑ์แบบพวกเนี้ยก็ใช้ไม่ได้เลย wet ล้วนแล้วก็เหมือนมีความ shiny นิดนึงเพื่อที่จะทำให้ผมเราเนี่ย ดูไม่แห้งดูมีความแบบเออเงาหน่อยไม่ได้ช็อตขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าแห้งมาเมื่อไหร่ก็คือความพินาศเกิดขึ้น ในการบำรุงผมเนี่ย ก็บอกตามตรงว่าแทบจะเอาไม่ขึ้นเลยไม่งั้นโฟมก็ไม่ตัดสกินเฮดหรอกนึกออกปะ <laughs> มันคือที่สุดแห่งความทำลายเส้นผมอะคือ either เราจะกัดอะเราก็ไม่ควรจะต้องมาลงแว็กหกสีขนาดนั้นก็ได้อะซึ่งจะบอกว่าหกสีของโฟมเนี่ยไม่ใช่หนึ่งสีหนึ่งครั้งนะมันก็จะมีระหว่างทางที่แบบเอ้ยอยากทำสีนี้ซ้ำอีกครั้งนึงอยากให้มันอยู่อยู่ยาวหน่อยนานหน่อยโฟมก็จะลงสีนั้นอะเพิ่มไปอีกกลายไปว่าเหมือนแบบช่วงนั้นย้อมผมประมาณแบบสิบกว่ารอบเลยครับผมเราเองเนี่ยก็คือเหมือนจะไม่ไหวแล้วก็แบบรู้สึกว่าต่อให้จะ olaplex เอยเอ่อตัว go hair เองที่เป็นตัวบำรุงเอยหรือว่า conditioner อะไรต่างๆแล้วเนี่ยเอาไม่ขึ้น <laughs> หลังจากที่โฟมตัดสินใจตัดสกินเฮดใช่ไหมครับ มันเป็นช่วงที่โคนดำมันขึ้นพอดี แต่มันก็จะมีบางจุดที่แบบเออไม่ได้โคนดำขนาดนั้นนะ ก็จะต้องแบบเหลือไว้หน่อย เพราะว่าโฟมไม่ได้ตัดสกินเฮดสั้นมากอะไรแบบเนี้ย ตื่นเต้นอะเพราะว่ากลัวเด๋อ
เอายัง
เอาเลยครับ
เอาแล้วนะ
เอาเลยนะ
เอาแล้วนะ
<laughs> น้องไปแล้วอ่ะ
น้องไปแล้ว น้องจะไม่กลับมาแล้ว ไม่เด๋อค่ะ หน้าเราดีเราต้องมั่นใจ
โอ้ยนี่คือแบบว่าสั้นมากอ่ะ สั้นมาก
เปลี่ยนใจหรือเปล่าจ๊ะไหมนี่ไง
เปลี่ยนใจก็แย่ละ
แล้วก็เซตอย่างนี้ให้ขึ้นเป็นปีกอย่างนี้ขึ้นไปนั่นก็เออเลิศอยู่นะคะ
อ๋อ เอ้ย โอเค ได้เห็นแวว และนี่ก็คือทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลุคนี้แหละค่ะ ส่วนตัวชอบกินเด็กอะค่ะ ก็เลยให้สิบเต็ม
สิบเต็มร้อย
สิบเต็มสิบเลย
ดูก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่มันสนุกจริงๆนะ เออ โฟมก็นึกไปแล้วเนี่ย ก็อยากจะมีอีกหลายสีเหมือนกันที่อยากจะลองทำ <laughs> ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอีกเนี่ย ปีนี้ก็คงจะทำอีกแล้วก็คงแบบไม่ถี่มากขนาดนั้นนะครับ อยาก save ผมให้มันมีความแบบ healthy ด้วยนิดนึง เส้นผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะขึ้นมาใหม่เป็นผมผมงอกอะผมที่ไม่แข็งแรง เกิดมาจากพื้นฐานที่ไม่แข็งแรงจากการที่เราเนี่ยน่าจะใช้สารเคมีเยอะ ซึ่งมันมีหลายจุดหลายหย่อมมากเลยที่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมงอกแล้วอะแล้วรู้สึกแบบรู้สึกแย่มากอะนอยอะเออก็เลยรู้สึกว่าแบบเราน่าจะต้องหยุดก่อนกับการใช้สารเคมีขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกัดผมจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองเตรียมผมให้พร้อมต่อการกัดสีเลยก็คือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย แล้วก็หมั่นบำรุงบ่อยๆบำรุงไปเลยให้เส้นผมเนี่ยมันแข็งแรงมากที่สุด หรือบางครั้งเนี่ยการที่สระผมด้วยน้ำเปล่าเนี่ยไม่ใช้แชมพูไม่ใช้ครีมนวดอะไรอ่ะมันช่วยให้ผมเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นทั้งหนังศีรษะเองแล้วก็ทั้งเส้นผมเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยการหยุดจากสารเคมีไม่ว่าจะจากแชมพูหรือว่า conditioner ครีมนวดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่ผมได้ดีท็อกซ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำไปสักแบบวันสองวันแล้วอย่างเงี้ยโฟมเองอ่ะมันจะมีแบบกลิ่นอ่ะเพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ผมหนาใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสระผมด้วยน้ำเปล่าหลายๆวันเกินไปเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเออเริ่มหึงละ ต้องใช้แชมพูจัดการซะหน่อย แต่ว่าถือว่าเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นต่อหนังศีรษะได้แบบดีงามสุดๆเลยนะครับ วิธีการทางธรรมชาติของจริง แต่มันก็อาจจะใช้ไม่ได้สำหรับทุกคนเนาะ เพราะว่าอย่างผมคนที่ผมยาวๆหรือว่าสาวๆผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องคิดเยอะกว่าเรานิดนึง เพราะว่าพูดถึงในความรู้สึกของโฟมที่ที่โฟมชอบกัดสีผมแล้วก็โฟมก็จะต้องตัดผมทุกเดือนอยู่แล้ว อ่าอาจจะต้องเอาไปปรับใช้กับผมของตัวเอง หรือวิธีการของตัวเองที่ให้มันแบบว่า อืมเหมาะสมกับตัวคุณเองมากที่สุดนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรเลย อยากจะทำก็ทำแต่ว่าถ้าทำแล้วมันมีปัญหาก็ลองคิดดีๆ คิดอีกทีแค่นั้นเอง อืม เราไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวแล้ว แล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบมานั่งเสียดาย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า happy กับมันอะ enjoy กับมันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันแย่จริงๆ เราก็เราก็มีแบบ plan B ในการตัดสกินเฮดอยู่แล้วนะครับ ใครที่มีประสบการณ์แบบนี้หรือว่าอยากจะลองทำแบบโฟม หรือว่ามีคำถามอะไรที่โฟมยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลย เดี๋ยวโฟมจะมาตอบทุกคำถามเลยนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีสาระอะไรมาก ถือว่าแบบมาเมาท์มอยเมาท์มอยกันละกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของ FomefommeLog ด้วยนะครับผม